สวัสดีจ้า มาพบกันอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋าบรรยากาศด้านนอกมันเหน็บหนาวเรามาเข้าครัวให้อบอุ่นกันนะจ๊ะวันนี้จะทำซาลาเปาไส้หมูสูตรดัดแปลงจ้ะสูตรนี้ไม่ต้องง้อแป้งซาลาเปานะคะเพราะว่าเพื่อนสาวชาวจีนสอนให้ที่โรงเรียนเอฟโซฟีหรือว่าโรงเรียนสอนภาษาในประเทศสวีเดนจ้ะวัตถุดิบและส่วนผสมต่างๆเรามาดูในขั้นตอนการทำเพื่อความรวบรัดนะจ๊ะเรามาเริ่มลงมือกันเลย น้ำอุ่นจ้า อุ่นประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะนะคะ น้ำตาลทรายค่ะเดี๋ยวเราจะมาผสมยีสต์นะคะ ยีสต์หรือว่า yes ค่ะ หอมใช้หนึ่งซองนะคะ ก็คนสักนิดนึง แป้งนะคะเวเทเมียลหรือว่าแป้งอเนกประสงค์นั่นเองจ้ะ กะเอานะคะพี่น้องจ๋า กะเอาจ้ะ ผงฟูนะคะ bakpulver หนึ่งช้อนสองช้อนชาจ้ะ จากนั้นก็ร่อนแป้งค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือนิดนึงนะคะซันค่ะ มาการีนนะคะ หรือว่าเนยน่ะ ใช้เนยเหลืองเลยจ้ะ จากนี้เราก็เติมยีสต์นะคะนี่ยีสต์เขา ก็จะเป็นฟองแบบนี้นะคะก็คือ เอ่อยีสต์ไม่ตายเนี่ย มันเหมือนกับถ้ามันนานแล้วมันจะไม่ขึ้นฟอง ยีสต์มันก็จะไม่ทำงานนะ นี่ค่ะ เติมเอานะคะผสมให้มัน ได้สัดส่วนจ้ะ จะขัดใจตัวอีตอนถุงมือสีน้ำเงินนี้แหละพี่น้องทำอาหารนะเนาะ สามีก็ไม่ซื้อสีขาวมาให้จ้ะ เพราะว่าขอเขาไว้ไง <laughs> ว่าให้เอาสีน้ำเงินนะเอาไว้เก็บเห็ดจ้ะ ก็เลยทำอาหารด้วย แล้วก็ผสม น้ำเอานะคะถ้ามัน รู้สึกว่า แค้นไปจ้ะน้ำอุ่นนะคะน้ำอุ่น แก้วเดิมจ้ะ นวดไปเรื่อยๆนะคะหอมไม่ค่อยชอบใช้เครื่องนะมันยุ่งยากค่ะคุณลัมโบ้มีเครื่อง ปั่นเครื่องตีอยู่สามอันน่ะ <laughs> ทำเล็กๆน้อยๆเราใช้มือนี่แหละค่ะ ใช้น้ำมันแทนได้นะคะ แต่ว่าเนยกับ แป้งนี่มัน เมนูโปรดของคุณเลมโบ้เลยค่ะเนี่ยไหมคะ ประมาณสัก สี่นาที <laughs> นวดอยู่จ้ะแป้งเขาก็จะเนียนในระดับนี้นะคะ เติมเอานะคะพี่น้องเกลือน้ำตาล อย่างเงี้ยค่ะ โอ้ขนาดเข้าไปดูใน มืออาชีพเขาตวงก็ยังมี เอฟ ซี เข้าไปตำหนิว่าเค็มไปจืดไปจ้ะ <laughs> แล้วสูตร ดัดแปลงอย่างเรานี่ ไม่เหลือจ้ะอ่ะ นี่นะคะจากนี้เดี๋ยวเราก็จะ แว็กเข้าไว้ค่ะ เอาจ้าใช้ผ้าคลุมไว้นะคะนี่ผ้าพวกนี้ก็เป็นผ้าที่ คลุมแป้งนะคะ ขิงค่ะ อิงเงแฟรา หอมใหญ่กุเลิกนะคะหมูบดก็คือบลันแฟลตค่ะ วีสไมซ์เมียลแป้งข้าวโพดสีขาวจ้ะ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวจ้า รสดีค่ะ น้ำตาลทราย olive oil น้ำมันมะกอกนะคะใส่น้ำมันธรรมดาเรานี่ก็ได้จ้ะแต่อันนี้หอมจะชอบ ทำอาหาร พริกไทยดำนะคะ svartpeppar มาค่ะเข้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ อ่ะนี่คือใบหอมที่เราเก็บไว้ในช่วงฤดูร้อนนะพี่น้องเอาเข้าช่องฟิตไว้ค่ะ เวลาเราตัดแล้วเราก็บีบให้มันแบนๆนะไล่ลมเขาออกจ้ะ เรามาใส่ให้มันเป็นสีสันหน้าตาของอาหารนะคะ ใบหอมจ้ะ ที่นี่ เราจะใส่เห็ด ผึ้งหวานอบแห้งนะคะปีไหนคะปีหกห้าค่ะ เขาได้กลิ่นหอมมากหอมมากจ้ะ นี่ค่ะพี่น้องใส่แบบนี้เลยค่ะ ใส่เห็ดหอม จากนั้นก็ขยำขยำค่ะ พอได้กลิ่นนะ เราก็ ไม่ต้องมาใส่ เห็ดหอมด้วยค่ะ ขยักเห็ดหอมเอาไว้ ใส่แกงจืดจ้ะ ก็ชิมเอานะพี่น้องจ้ะชิมเอาจ้ะ ผสมเรียบร้อยแล้วนะคะสามารถชิมได้นะพี่น้องแตะปลายลิ้นชิมได้จ้ะ ลาบดิบเขายังทานเลยนะคะ อ่อนอะไรก็เติมเอานะคะ แวะค่ะเดี๋ยวไปเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะก็ทิ้งเขาไว้ประมาณ สี่สิบนาทีชั่วโมงอ่ะทั้งแป้งแล้วก็ทั้งไส้อ่ะนะคะก็ทำงานบ้านไปด้วยนะคะ อ๋อขึ้นแล้วนะคะเนี่ย ขึ้นแล้วจ้ะ จิ้มจิ้มเลย นี่ใช้ได้เลยค่ะ นิ่มเชียวค่ะ นี่นี่ดู ยืดหยุ่นแบบนี้เลยนะคะนี่ขนาดแค่ นะน่าจะยี่สิบนาทีจ้ะ อ่ะ ดูค่ะ เรามาทำการ ห่อกัน นี่คือที่นวดแป้งหรือแป้งของฝรั่งนะคะ ดูแป้งค่ะ กะเอานะคะ ไม่มี ที่ตวงค่ะ <laughs> ทำกินง่ายๆเนาะ แป้งยังเยอะนะคะเราก็ห่อไปจนไส้หมดน่ะ นิ้วก็สั้นจ้ะพี่น้อง มือฝรั่งเขานิ้วยาว จะมีปัญหาเกี่ยวกับถุงมือ <laughs> อย่างมาก ทำเป็นรูปแบบนี้นะคะ แอบทำก่อน <laughs> ลองดูค่ะก็ลูกพอดีเนาะเดี๋ยวเผื่อเขาจะ ฟูขึ้นมาอีกเวลาเรานึ่งจ้ะ อย่าลืมบอกพี่น้องนะคะอ่าไอที่รอง ซาลาเปาของเราค่ะนี่นะคะ เป็นกระดาษไขหรือว่าเอ่อกระดาษอบขนมปังเรานั่นเองเพราะว่าเหลือจากการห่อข้าวต้มนะคะห่อข้าวต้มมันแผ่นหนึ่งมันใหญ่ไป เราก็ตัดริมๆออก สองด้านนะคะมันก็จะเหลือแบบนี้เราก็มาตัดเล็กๆอันนี้คือเก็บเอาไว้ตั้งแต่การห่อข้าวต้มมัดจากกระดาษไขจ้ะ เราก็ไม่ทิ้งนะคะ แล้วก็ได้เอามาลอง ซาลาเปาของเราจ้ะ เรานวดแป้งก่อนนะ ก่อนที่จะมาทำเป็นแผ่นแล้วก็ห่อค่ะ กะเอา จ้าอันไหนเล็กก็เติมเอาค่ะอันไหนใหญ่ก็เอาออก ไม่ยากเลยนะคะ ทั้งหมดห้าสิบสองลูกนะคะ ส่วนนี้เป็นหมูบดเอาออกจากตู้เย็นนะคะ เรามาลองห่อกันเอาลูกแรกนะ อันนี้จะห่อด้วย มือนะคะ แป้งเหนียวนุ่มขนาดว่าเราไม่ต้องใช้ไม้ทาบก็ห่อได้จ้ะ นะ แค่สาธิตให้ดูนะคะ ไส้เยอะมากค่ะ นี่นะคะ ยกนี้ขึ้นมาค่ะ เลื่อนมือไปเรื่อยๆ เราทดมันได้นะมันเหมือนดินน้ำมันอ่ะพี่น้อง แล้วก็ให้ตรงกลางเขาหนาไว้หน่อยนะคะ เหนียวนุ่มนะคะ ใส่ไส้เลย ใส่ไส้เยอะๆเลยค่ะเพราะว่าเราคำนวณดูแล้วหยิบค่ะนี่หนีบแบบนี้นะคะ หมุนไปค่ะ สนุกค่ะ ก็บิดมาแบบนี้นะคะ ความเหนียวของแป้ง แล้วก็ห่อสองสามแบบเนาะ บางครั้งก็ห่อแบบกลมๆนะ เหมือนกับไส้หวานบ้านเราค่ะ แล้วก็ห่อเปิด เปิดปากนะ ห่อเปิดค่ะ แบบนี้นะคะ เหมือนน้ำเต้าเลย <laughs> ดีไซน์เอาค่ะ ระหว่างไส้กับแป้งจ้ะ ฝนตกด้านนอกนะ เปิดปากไปค่ะ เวลานึ่งออกมาแล้วหอม มันจะเดือดป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ <laughs> อ่ะเดี๋ยวห่อไปเรื่อยๆ แป้งหมด ไส้ก็หมดนะคะเราจะต้องทดใส่ให้พอดีกันจ้ะ ที่เราห่อไว้ชั้นแรกนะคะอันนี้เป็นห่อชั้นที่สองจ้า ส่วนนี้ที่เรารอ standby ไว้นะคะตอนนี้ตั้งน้ำเดือดแล้วจ้ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ซึ้งนึ่งของเราวันนี้เป็นกระมังนะคะเพราะว่าตัวซึ้งเขารั่วจ้ะ คุณเลมโบ้ไปซื้อ หม้อใหญ่สแตนเลสมาให้เนาะพี่น้องจำได้ไหมที่จะเอามาใส่กับซึ้งค่ะ มันไม่เหมาะกับเตาเล็กนี่ค่ะมันจะต้องนึ่งเตาคุณเลมโบ้จ้ะวันนี้ก็เลยจะทำให้พี่น้องชมไปด้วยเขาก็ใช้ได้นะคะเพียงแต่ว่าใช้ภาชนะผิด <laughs> แต่มันก็ใช้ได้ ระยะการนึ่งเราก็ดูเอานะคะเพราะว่าแต่ละหม้อแต่ละซึ้งแต่ละไฟมันก็ไม่เหมือนกันค่ะ เอ๊มีความน่ารักวันนี้ใช้ได้เลย นี่ค่ะ เตาไอหม้อสแตนเลสที่คุณแลมโบ้พาไปซื้อวันก่อนจ้ะ ไม่เหมาะกับเตาเล็กๆของผักกาดหอมจ้ะ เพราะว่ามันหนา จ้ะนี่ รอไปพร้อมๆกันมาดูว่ากี่นาที สุกจ้ะ มาเปิดดูซาลาเปาของเราจ้ะ ก็เปิดต้องรีบให้เอาน้ำไอน้ำออกนะคะ อู้ว้าว พี่น้องคะ สวยงามมากโอ้โหมองเห็นไส้เลยค่ะแป้งบางเฉียบ สุกแล้วนะคะมองเห็นไส้เลยค่ะแป้งบางเจี๊ยบเลยเดี๋ยวดูชั้นที่ ชั้นล่างกัน ต้องระวังไอ้น้ำเขาจะลงด้านล่างนี่ ว้าวสุดยอดเลย ค่ะสุกแล้วนะคะ เก็บภาพก่อน เสร็จแล้วจ้าซาลาเปาไส้หมูของเรา เออชั้นแรกนะคะ แล้วก็ชั้นที่สองเดี๋ยวมาดูกันจ้า นี่นะคะพี่น้อง โอ้ย ผ่าไว้แล้ว หนึ่งลูกนะคะให้เขาเย็นสักนิดหนึ่งเดี๋ยวเรามาชิมไปพร้อมๆกันตอนนี้ก็ นึ่ง ชั้นที่สี่เนาะค่ะ ชั้นที่สี่ค่ะชุดที่สองค่ะ ผ่าไว้แล้วนะคะเดี๋ยวมาชิมลูกนี้แหละค่ะแล้วก็น้ำจิ้มก็คือนี่นะคะ น้ำจิ้มของเขาจ้ะ หยอดน้ำจิ้มลงไปแล้วนะคะเรามาชิมกันจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ้ะ มาชิมกัน อืม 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 แป้งเหนียวนุ่มจ้ะ บาง ดูความบางจ้ะบางของแป้งนะคะ โอ้ยน้ำจิ้มฉ่ำเลย รสชาติได้เลยจ้ะ กำลังชิมอยู่เสียงคุณแลมโบ้บอกว่าที่รักสุกหรือยัง <laughs> เขาบอกว่าเขาขอสี่ชิ้นจ้ะ ตอนนี้ก็กำลังดู อีกสองซึ้งอยู่นะคะก็ คงไม่ได้นั่งทานร่วมกันให้ชมเพราะว่าช่วงนี้คุณแลมโบ้ผม ยาวเขาลุงลังมากออกสื่อไม่ได้เลยค่ะ <laughs> ไม่มีเวลาตัดเพราะอะไรคะเพราะว่าอากาศมันมืดเร็วแกตื่นมาบ่ายสามบ่ายสามโมงครึ่งนี่คือมันมืดแล้ว แล้วหอมก็ทำนู่นทำนี่ค่ะก็เลยยังไม่มีเวลาดูแลแก กี้แกบอกว่าขอสี่ Hur många stycken vill du ha älskling?
Hur många stycken vill du ha? Fyra. สี่ชิ้น คุณเลมโบ้ขอสี่ชิ้น จ้ะ ก็เดี๋ยวหอมจะ จัดซาลาเปาให้คุณเลมโบ้ก่อนนะคะ ก็ดูหนังดูละครกับแกก่อนที่แกจะไปเข้างานกลางคืนนะคะ เวลามีให้กันน้อยค่ะ ก็ขอความเป็นส่วนตัวสักนิดนึงนะคะ เอาไว้ให้ดูแลลูกเขย เอฟ ซี ให้เกลี้ยงเกลากว่านี้สักนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะมานั่งทานร่วมกันให้พี่น้องได้ชมนะคะ ค่ะก็ขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่ติดตามมาเข้าครัวทำกินง่ายๆ สไตล์ครัวต่างแดนไปพร้อมๆกันค่ะสำหรับคลิปนี้ผักกาดหอมเอาไว้แค่นี้ก่อน ขอตัวดูแลคุณเลมโบ้ก่อน หวังว่าคงจะทำให้พี่น้องเพลิดเพลิน โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ คุณเลมโบ้ทานที่บ้านสี่แล้วก็นำไปทานที่ทำงานสี่จ้ะ แปดชิ้นอิ่ม มันเป็นอาหารของเขานะคะ พวกแป้ง พวกเนยอย่างเงี้ยค่ะ